สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
มาอยู่กันที่แนวทางสูตรสถิติหลักหน่วยบนนะครับผม ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สูตรมีทั้งได้ไปต่อและมีทั้งหลุดนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม วิธีคิดครับ ใช้หลักหมื่น หนึ่งครั้ง และวันสองตัวท้ายใช้หลักสิบ สองครั้งครับ หลักหน่วย หนึ่งครั้ง ปิดท้ายบวกด้วยหนึ่ง ผลนะครับ บวกได้เท่าไหร่นะครับนำไปบวกห้าเพิ่มนะครับ วิธีคิดตามฟอร์มด้านบนครับ หลักหมื่น หนึ่งครั้ง หลักสิบ สองครั้ง หลักหน่วย หนึ่งครั้ง ปิดท้ายบวกหนึ่ง วิธีคิดตามนี้ครับ ก็คือ สาม สี่ บวกกัน สองครั้งได้ แปด ตามด้วยบวก สี่ แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ผลบวกชุดนี้เท่ากับ สิบหก ดึงหลักหน่วยมานะครับ ก็คือ หกจากตรงนี้นะครับ ผลได้เท่าไหร่ นำไปบวกห้าครับ ผลได้ สิบเอ็ด ดูที่หลักหน่วยนะครับ คือ หนึ่ง เข้าหลักหน่วยบนในรอบถัดไปนะครับ คิดต่อเลยนะครับ หลักหมื่น หนึ่งครั้ง หลักสิบ สองครั้ง หลักหน่วย หนึ่งครั้ง ปิดท้ายบวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้ สี่ หก บวกกัน สองครั้งได้ สิบสอง ครับ ตามด้วยบวกสามปิดท้ายบวกหนึ่ง ผลบวกชุดนี้ได้เท่ากับ ยี่สิบ ดึงหลักหน่วยมาคือ ศูนย์ ได้ผลเท่าไหร่นำไปบวกห้าครับ ผลคือ ห้า มาดูครับ ตำแหน่งที่เราจะใช้นะครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่หนึ่ง ศูนย์ เข้าหลักหน่วยบนในรอบถัดไปครับหมื่นหนึ่งครั้ง สิบสองครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง ปิดท้ายบวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้ ห้า นะครับ หนึ่งบวกกันสองครั้งก็ได้สอง บวกด้วยสี่ ปิดท้ายบวกหนึ่ง ผลบวกชุดนี้ได้เท่ากับ สิบสอง ดึงหลักหน่วยมาคือ สอง นำไปบวกห้านะครับ ผลคือ เจ็ด ตำแหน่งที่ใช้คือ สอง กับ เจ็ด นะครับผลคือ เจ็ด เข้าหลักหน่วยบนในรอบล่าสุดครับผม หลักหมื่นหนึ่งครั้งครับ หลักสิบสองครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง ปิดท้ายบวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้ห้าครับ เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด บวกด้วยหนึ่ง ปิดท้ายบวกหนึ่งนะครับ ชุดนี้บวกกันได้เท่ากับยี่สิบห้า ดึงหลักหน่วยมาคือห้าครับ ผลได้เท่าไหร่นำไปบวกห้าต่ออีกหนึ่งรอบครับ ก็จะได้สิบ ตำแหน่งที่ใช้นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็ตำแหน่งที่สองครับผม แนวทางสูตรนี้ครับ หลักหน่วยบนได้มาสองตัวนะครับ ห้ากับศูนย์ครับผม
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ